โคอาล่า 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 เขาว่าน่ารัก น่ารักเปล่า ไปดูคลิปนี้กัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ ผมจะเอามอนสเตอร์ที่เป็นโคอาล่ามาคุยให้กับทุกคนฟังนะครับโคอาล่าพูดถึงแล้วท่านผู้ชมนึกถึงอะไรครับผมมันคือหมีโคอาล่าใช่ไหมครับเออแต่ว่าโคอาล่าเนี่ยมันไม่ใช่หมีนะครับแม้ว่าเราจะเรียกมันว่าหมีโคอาล่าก็ตามนะครับโอเคประเด็นนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรกับการ์ดยูกิโอนะนะครับก็พูดให้ฟังเป็นความรู้ที่ผมเพิ่งได้รับมาตอนที่ทำคลิปดิจิม่อนหมีไปนะครับผมเออตอนนั้นมีท่านผู้ชมบอกว่าโคอาล่ามันไม่ใช่หมีนะเออผมก็เลยไป search ดูปรากฏว่าโคอาล่าไม่ใช่หมีจริงๆด้วยครับผมมันเหมือนกับเป็นสัตว์ที่คล้ายๆกับตัวแคนการูเนาะแคนการูก็คือตัวจิงโจ้ใช่ไหมเป็นสัตว์ที่แบบว่ามีถุงหน้าท้องอะไรเงี้ยครับตัวโคอาล่าเองเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่เกาะอยู่ตามต้นไม้ใช่ไหมเป็นสัตว์ชื่อดังของอะไรนะออสเตรเลียเออตัวของแคนการูตัวจิงโจ้ก็ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมก็เอาการ์ดยูกิที่เป็นพวกหมีโคอาล่ามาคุยให้กับทุกคนฟังด้วยนะครับแล้วก็จะมีเจ้าจิงโจ้เนี่ยแถมเข้ามาในคลิปนี้ด้วยเพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงกันบางมุมครับผมอ่าแต่ว่าบอกก่อนเลยครับผมมอนสเตอร์ที่เป็นโคอาล่านะครับถือว่าเป็น S Monster แล้วก็เป็นมอนสเตอร์ตัวโปรดของตัวละครในภาค จี เอ็กซ์ ที่มีชื่อว่ามาเอดะฮายาโตะนะครับผมอ่าซึ่งหมอนี่เองเขาก็มีหน้าตาละม้ายคล้ายโคอาล่าเหมือนกันนะครับอ่าก็ถือว่าใช้มอนสเตอร์ได้ตรงกับรูปลักษณ์ของตัวเองดีนะครับอันนี้ไม่ได้บูลลี่แต่อย่างใดนะครับผมแต่มันเหมือนจริงๆนะครับมีความน่ารักแล้วก็ดูมีเสน่ห์ด้วยอ่าเกริ่นกันมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับการ์ดมอนสเตอร์ที่เป็นโคอาล่าครับซึ่งมอนสเตอร์ที่เป็นโคอาล่าจริงๆนะผมคัดมาได้ก็หกตัวนะครับแล้วก็ จะมีสองตัวที่เป็นจิงโจ้ครับผมแล้วก็จะมีตัวที่เป็นร่างรวมของจิงโจ้และตัวโคอาล่าด้วยเออมีหลากหลายมากมายให้พูดคุยกันนะเดี๋ยวมาดูกันครับผมเริ่มจากตัวแรกกันเลยดีกว่าครับตัวนี้มีชื่อว่าโคอาลักโกนะครับผมอันนี้ก็คือผมเอาชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะของในคลิปนี้นะครับผมโคอาลักโกนะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตีหนึ่งร้อยป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ครับก็ให้รู้กันไปแล้วว่าไอ้ตัวนี้มันเกิดมาเพื่อตั้งรับจริงๆนะครับการ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันหงายหน้าอยู่บน field ของเราและบน field ของเรานั้นมีมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าตัวอื่นด้วยที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้นะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายได้หนึ่งตัวแล้วพลังโจมตีของมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่เราเลือกนั้นจะกลายเป็นศูนย์ไปจนกว่าจะจบ turn ครับเอฟเฟกต์นี้ของตัวโคอาลักโกนะครับเราสามารถใช้ได้แค่เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมลักโคอาล่าครับลักโคอาล่าเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่า เผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย พลังป้องกัน หนึ่งร้อย ครับผม การ์ดใบนี้เองก็คล้ายๆกับไอตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือตอนที่มันอยู่บน field แล้วบน field ของเราตอนนั้นมีมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าตัวอื่นอยู่ด้วย เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา แล้วก็ทำให้มอนสเตอร์ตัวนั้นมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน point ไปจนกว่าจะจบ turn ครับผม เอฟเฟกต์นี้เราก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเช่นกันนะครับแหมพูดมาสองตัวนะครับก็พอจะรู้แล้วนะว่าพวกมอนสเตอร์ที่เป็นโคอาล่านี่มันก็ต้องพึ่งพาอาศัยมอนสเตอร์ที่เป็นคนละชื่อกันนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นเผ่าสัตว์ป่าเหมือนกันอะไรเงี้ยนะตัวต่อไปครับผมตัวนี้มีชื่อว่า Dead Koala ครับ Dead Koala เป็นมอนสเตอร์ Reverse ธาตุมืดเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย พลังป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย ครับมอนสเตอร์ตัวนี้นะครับเนื่องจากมันเป็นมอนสเตอร์ Reverse ใช่ไหมครับเมื่อ Dead Koala มีการหงายหน้าขึ้นมาเอฟเฟกต์ Reverse ของมันก็คือจะสามารถมอบความเสียหายให้กับ Life Point ของอีกฝ่ายหนึ่งตามจำนวนการ์ดบนมือของอีกฝ่ายหนึ่งครับผมถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการ์ดบนมือห้าใบตอนที่ตัวของ Dead Koala Reverse มาก็รับไปเลยความเสียหาย สองพัน point เนาะๆครับโอ้แต่ผมว่าตัว Dead Koala นี่ดีนะพลังป้องกันค่อนข้างสูงนะครับพลังโจมตีนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผมถือว่าน้อยอยู่แต่ว่ามันเป็นมอนสเตอร์แค่เลเวลสามไงนะครับมี status ขนาดนี้ผมว่าเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยตัวต่อไปนะครับผมโคอาล่าดูดเลือดครับถ้าชื่อภาษาอังกฤษก็ออกแนวแนวแวมไพร์โคอาล่าอย่างนั้นนะครับซึ่งตัวโคอาล่าดูดเลือดนะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย ครับคือตัวนี้เหมาะเลยนะครับผมพลังโจมตีค่อนข้างสูงนะเหมาะเหมาะแก่การเป็นกองทัพหน้าของพวกโคอาล่าในการโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเอฟเฟกต์ของตัวโคอาล่าดูดเลือดนะครับก็สมชื่อของมันเลยนะครับเวลาที่การ์ดใบนี้สามารถมอบความเสียหายจากการต่อสู้ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถเอาความเสียหายนั้นมาเพิ่ม life point ให้กับตัวเราเองได้เป็นเอฟเฟกต์ที่พวกมอนสเตอร์แนวๆผีดูดเลือดก็จะมีเหมือนกันเนาะแบบว่าโจมตีสร้างความเสียหายให้เสร็จปุ๊บเราจะใช้เอฟเฟกต์อะไรบางอย่างที่มันเสริมไปมากกว่าแค่มอบความเสียหายให้กับ life point อีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับอย่างไอตัวนี้ก็คือดูด life point เลยนะตัวต่อไปนะครับผมโคอาลักโคอาล่าครับโคอาลักโคอาล่าเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลหกพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกันสองร้อยครับไอตัวนี้นะครับมันเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เกิดจากการใช้โคอาลักโคบวกกับลักโคอาล่านะครับมันก็เลยกลายเป็นมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่าโคอาลักโคอาล่านะครับเออก็ลิ้นแทบจะพันกันนะกว่าจะพูดชื่อไอตัวนี้ได้ตัวของโคอาลักโคอาล่านะครับเป็นมอนสเตอร์ที่ผมมองว่าทรงพลังดีนะพลังโจมตี สองพันแปดร้อย แต่พลังป้องกันน้อยมากเลยนะ you know <laughs> นะครับผมการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือเราสามารถทิ้งการ์ดมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่า จากบนมือหนึ่งใบนะครับหลังจากนั้นเราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายได้หนึ่งตัวแล้วมอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นจะต้องถูกทำลายไปครับผมเออคือแบบเอฟเฟกต์อย่างโหดเลยนะครับมันไม่ได้เขียนไว้ด้วยว่าจำกัดว่าเราทิ้งการ์ดสัตว์ป่าได้กี่ใบในหนึ่ง turn นะหมายความว่าถ้าเรามีการ์ดสามใบเราก็สามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้สามใบเลยอย่างนี้หรือนะครับผมโหดจริงๆนะซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเวลาที่เราจะเล่น deck โคอาล่าเราต้องจัดเป็นพวกมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าเนาะเพราะว่าถ้าจัดเผ่าสัตว์ป่ามาเยอะๆนี่ตัวโคอาลักโคอาล่านี่คือมันสามารถใช้เอฟเฟกต์ของมันได้เต็มที่เลยนะตัวต่อไปนะครับผมบิ๊กโคอาล่าครับบิ๊กโคอาล่าเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันเจ็ดร้อย ป้องกัน สองพัน ครับ การ์ดใบนี้นะครับเป็นแค่มอนสเตอร์ธรรมดานะแต่ว่ามันก็ดูทรงพลังในแบบของมันเนาะพลังโจมตีค่อนข้างเยอะพลังป้องกันก็สูงนะครับแต่ด้วยจากความที่มันเป็นแค่มอนสเตอร์ธรรมดานะมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมันก็จะมีเขียนข้อมูลไว้แค่ว่ามันเป็น Dead Koala ครับ Dead Koala คือไอตัว Monster Reverse ที่เล่ามาก่อนหน้านี้ใช่ไหมเป็น Dead Koala สายพันธุ์หนึ่งที่มีขนาดใหญ่มากๆแม้ว่ามันจะดูเป็นมอนสเตอร์ที่เงียบๆนะครับแต่ว่ามันก็ทรงพลังเช่นกันเวลาที่ใครทำให้มันโมโหมันก็ใช้พลังอันมหาศาลของมันนี้ในการบดขยี้ได้เลยนะครับตัว Big Koala ไม่ใช่มอนสเตอร์ที่มีตัว Big Koala ไม่ใช่มอนสเตอร์ที่แบบว่าดูเด่นในเรื่องของการใช้เอฟเฟกต์นะครับแต่ว่าถ้าเราจัด deck โคอาล่าผมเชื่อว่ามันจะเชื่อมไปยังมอนสเตอร์ตัวนี้ได้ครับผมมอนสเตอร์ตัวนี้มีชื่อว่า Master of โอ ซี ครับ Master of โอ ซี เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล เก้า พลังโจมตี สี่พันสองร้อย ป้องกัน สามพันเจ็ดร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะครับเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เกิดจากการใช้ Big Koala ตัวเมื่อกี้นะครับรวมร่างกับมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Death Kangaroo ครับซึ่งมอนสเตอร์ตัวนี้นะครับก็สมัยก่อนผมจำได้ว่าตื่นเต้นนะกับการมีตัวตนของมันนะครับเพราะมันเป็นมอนสเตอร์ที่ใช้วัตถุดิบแค่สองตัวในการฟิวชั่นครับผมแล้วก็พลังโจมตีถือว่าสูงเลยนะครับถ้าเทียบนี่คือเทียบกับ Ultimate ใช่ไหม Ultimate ก็คือเป็นมอนสเตอร์ที่รวมร่าง Blue Eye สามตัวพลังโจมตี สี่พันห้าร้อย แต่ว่าไอตัวเนี้ยรวมร่างแค่สองตัวพลังโจมตี สี่พันสองร้อย เลยเออถือว่าใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าเสียดายว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์นะครับก็แลกมากับพลังโจมตีที่สูงมหาศาลของมันเช่นนี้นี่เองนะครับผมทีนี้ผมพูดถึงตัว Death Kangaroo ไปแล้วนะครับก็ต่อกันมากับมอนสเตอร์ที่เป็นสายพันธุ์จิงโจ้บ้างนะครับมอนสเตอร์ที่เป็นสายพันธุ์จิงโจ้ผมหาจากเว็บ Database Yu-Gi-Oh! Card นะครับผมเจอแค่สองตัวเท่านั้นเองนะมาดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวหลักที่สามารถเอาไปรวมกับ Big Koala และกลายเป็น Master of โอ ซี นะครับ Death Kangaroo เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับเอฟเฟกต์ของไอตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันอยู่ในสภาพตั้งรับนะครับแล้วก็มีมอนสเตอร์โจมตีเข้ามาที่ตัวมันถ้าเกิดว่าพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่โจมตีเข้ามานั้นน่ะต่ำกว่าพลังป้องกันของ Death Kangaroo นะครับมอนสเตอร์ตัวนั้นจะต้องถูกทำลายครับเออคือแบบดูทรงของ Dead Kangaroo แล้วถ้านึกเป็นภาพอนิเมะคือมันน่าจะสวนนะครับผมเวลาที่มันตั้งรับอยู่และอีกฝ่ายหนึ่งซัดเข้ามาอะไรเงี้ยแหมเอฟเฟกต์ของมันก็ต้องใช้จินตนาการประมาณนี้นิดนึงนะตัวต่อไปนะครับผมจิงโจ้อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้มีชื่อว่า Kangaroo Champ ครับ Kangaroo Champ เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตีแปดร้อยป้องกันเจ็ดร้อยครับ status อ่อนนะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกต์ของมันคือมอนสเตอร์ที่มีการต่อสู้กับตัว Kangaroo Champ นะครับหลังจากที่คำนวณ damage step แล้วต้องเปลี่ยนไปอยู่ในสภาพตั้งรับครับผมอ่าเอฟเฟกต์ก็กลางๆนะครับไม่ได้ว่าดีอะไรขนาดนั้นเพราะว่าจุดประสงค์ของการใช้งานผมเชื่อว่ามีหลายแบบแหละนะครับแต่ว่ามันเป็นถึง Kangaroo Champ แล้วก็เลเวลสี่ด้วยพลังโจมตีมันไม่ควรจะแปดร้อยแล้วพลังป้องกันมันก็ไม่ควรจะเจ็ดร้อยนะครับลองไปเทียบกับพวกสายพันธุ์โคอาล่าดิไอ้พวกโคอาล่าแค่เลเวลสองเลเวลสามแม่งพลังโจมตีพลังป้องกันก็มีแบบหลักพันแล้วอ่ะ เออก็ถือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่เน้นเอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็ดูจาก artwork ของมันแล้วมันก็น่ารักดีเหมือนกันนะสำหรับเจ้าแคนการูแชมป์นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่เป็นโคอาล่าแล้วก็จิงโจ้นะครับที่ผมเอามาคุยให้ฟังกันที่เชื่อมกันตรงๆได้เลยก็คือจะเป็น Master of โอ ซี เนาะที่เอา Death Kangaroo ไปรวมกับ Big Koala นะครับผมที่เหลือก็จะเป็นมอนสเตอร์สายพันธุ์จิงโจ้กับโคอาล่าที่เอามาเสริมเพิ่มเติมแต่ว่าผมเชื่อว่าใครที่ดูภาค จี เอ็กซ์ มาและรู้จักเจ้าฮายาโตะอย่างเงี้ยครับผมก็น่าจะสนใจในพวกมอนสเตอร์ที่เป็นโคอาล่าเช่นกันนะครับก็เล่าให้ฟังกันประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมีข้อมูลเสริมยังไงหรือคิดเห็นยังไงกับเจ้าพวกแคนการูเจ้าพวกโคอาล่าเหล่านี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ